ท่านพิธีกรนะครับ เรียนท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านวิทยากร ท่านผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ ในนามของบริษัท AIA ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ มาร่วมสัมมนากับเราในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ สองชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจประกันชีวิต และบริษัท AIA มากขึ้น กลุ่มบริษัท AIA มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศฮ่องกง มีสาขาอยู่ใน สิบเจ็ด ประเทศ และใน สิบเจ็ด ประเทศนี้มีตัวแทนและผู้บริหารหน่วยรวมทั้งสิ้นประมาณ สามแสนสองหมื่น คน มีลูกค้าหรือผู้ถือกรมธรรม์ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านกรมธรรม์ และมีสมาชิกกรมธรรม์ประกันหมู่อีกมากกว่า สิบหก ล้านท่าน สำหรับ AIA ภาคประเทศไทย เราก็เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด สาขาดังกล่าวของกลุ่มบริษัท AIA โดยบริษัท AIA ประเทศไทยได้เข้ามามีบทบาทด้านธุรกิจประกันชีวิต ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง และเจริญก้าวหน้าจนกระทั่งปัจจุบันเป็นระยะเวลารวมมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี AIA ภาคประเทศไทยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนสุรวงศ์เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร และมีสำนักงานตัวแทนกระจายอยู่ในต่างจังหวัดมากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แห่ง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย AIA ภาคประเทศไทยมีพนักงานประมาณ สองหมื่น ท่าน มีตัวแทน หกหมื่น คน และมีผู้บริหารหน่วยประมาณ หกพันสองร้อย หน่วย มีกรมธรรม์ประกันชีวิตที่มีผลบังคับอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านฉบับ มีสินทรัพย์ทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่น ล้านบาท แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ บริษัท AIA เป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยในหลายๆด้าน เราเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีเบี้ยประกันภัยรับรวมสูงที่สุดในประเทศไทย เรามีตัวแทนที่มีความแข็งแกร่ง มีความเป็นมืออาชีพ พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าในพื้นที่อย่างมืออาชีพมากกว่า หกหมื่นสี่พัน คน บริษัท AIA ประเทศไทยได้รับรางวัลต่างๆมากมาย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัท AIA ประเทศไทยได้รับรางวัล บริษัทประกันชีวิตที่มีการบริหารงานดีเด่น เป็นอันดับที่สาม จากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันชีวิต AIA ประเทศไทยได้รับรางวัลแบรนด์ที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดติดต่อกัน สิบสอง ปี โดยนิตยสาร Brand Age AIA ประเทศไทยได้รับรางวัลแบรนด์ที่เชื่อมั่นได้ติดต่อกันถึง สิบ ปี โดยนิตยสาร Reader Digest Asia รางวัลแบรนด์อันดับหนึ่ง หมวดธุรกิจประกันชีวิตจากนิตยสาร Marketeer รางวัลแบรนด์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ The Most Powerful Brand of Thailand สองพันสิบสี่ ซึ่งประเมินโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางด้านการเงินบริษัท AIA ได้รับการจัดอันดับความแข็งแกร่งทางด้านการเงินสูงสุดในระดับ Triple A จาก Fitch Rating ประเทศไทย แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ นอกจากความสำเร็จด้านธุรกิจแล้ว บริษัท AIA ก็ไม่ลืมที่จะดูแลรับใช้สังคมไทย โดยได้ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อสังคม อาทิเช่น เพื่อสนับสนุนการศึกษา สร้างห้องสมุดในโรงเรียนทั่วประเทศ สนับสนุนส่งเสริมด้านสาธารณสุข ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ บริจาคถังเก็บน้ำให้แก่ชุมชนในทุกๆภาค ดังนั้นบริษัท AIA จึงได้รับรางวัลบริษัทที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมดีเด่นจากหอการค้าอเมริกัน สอง ปีต่อ ในด้านเทคโนโลยี บริษัท AIA ได้นำเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัย และเครื่องมือไฮเทคมาช่วยสนับสนุนการทำงานของฝ่ายขาย อาทิเช่น แอปพลิเคชัน iPost Plus เป็นแอปที่จะช่วยสนับสนุนงานด้านการบริหาร การวางแผน และการขายให้สะดวกรวดเร็ว ใช้งานง่าย สามารถเซ็นเอกสารใน iPad ส่งข้อมูลต่างๆเข้าบริษัทได้เลย นอกจากนี้เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน iPost Plus ยังสามารถดูข้อมูลกรมธรรม์ การเรียกร้องสินไหม ข้อมูลตัวแทน ข้อมูลผลผลิต รวมทั้งการแจ้งข่าวสารและแจ้งเตือนต่างๆ อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่บริษัท AIA นำมาใช้และเป็นประโยชน์สำหรับตัวแทนและลูกค้าอย่างมากนะครับ คือเทคโนโลยี m p o s เป็นอุปกรณ์สำหรับรูดบัตรเครดิตผ่านสมาร์ทโฟน เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้การชำระเงินค่าเบี้ยประกันสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จะเป็นการสะดวกสำหรับการทำงานทั้งในส่วนของตัวแทนและลูกค้าของเรา ในด้านการพัฒนาบุคลากร ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการสร้างการเติบโตของธุรกิจและสร้างความมั่นคงให้กับบริษัท บริษัท AIA มีศูนย์ฝึกอบรมตัวแทนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เรามุ่งมั่นพัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมให้ทันสมัย เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะสู่ความเป็นมืออาชีพ โดยวางรากฐานอย่างมั่นคง ตั้งแต่เริ่มแรกในอาชีพและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดการทำงาน ควบคู่ไปกับบริษัท AIA ทั้งแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ AIA ประเทศไทย เราเชื่อมั่นว่าด้วยแบรนด์ที่แข็งแกร่ง กลยุทธ์ที่เข้มแข็ง การฝึกอบรมที่เยี่ยมยอด และยุทธศาสตร์ที่วางไว้อย่างดี ไม่ว่าสถานการณ์ตลาดประกันชีวิตในประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เรายังคงมีความพร้อมที่จะรับมือและรองรับกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ จะทำให้ทุกท่านเชื่อมั่นได้ว่าบริษัท AIA ยังจะคงเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยต่อไปอีกยาวนาน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลามาในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านเข้าสู่โลกของธุรกิจประกันชีวิต ร่วมกับบริษัท AIA ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านรองประธานนะครับ คุณพงษ์พจน์ลีแสนวัฒน์นะครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของงานเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ กรุณาปิดเครื่องมือสื่อ